สวัสดีนะครับพี่น้องในกลุ่มควันสำราญนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการพันอะตอม เจเนซิสนะฮะด้วย ลวดกับแมสนะครับ ตามที่พี่หมูรีวิวการเผาแมสนะฮะ ส่วนการม้วนแมสเนี่ยอะตอมแต่ตัวจะใช้ขนาดไม่เท่ากันนะครับก็คือวัดให้พอดีกับรูแมสนะฮะ ไม่ต้องแน่นเกินไปนะครับคือกำลังดีนะฮะ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ย วิธีนี้คือแบบเราจะพัน บนอะตอมเลยนะครับ วิธีแรกขั้นตอนแรกเลยเนี่ยคือ เอาลวดนะฮะเกี่ยวกับขั้วลบไว้เลยนะครับ แล้วก็เราก็ล็อกล็อกตัวขั้วลบไว้เลยนะครับ ล็อกให้แน่นนะฮะจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ การพันเนี่ยก็คือเราพัน ให้แน่น พอสมควรเลยนะคือให้มันตัวแมสกับตัว ลวดมาเนี่ยฮะ แนบติดกันเลยนะครับอย่าให้มีช่องว่างนะฮะอย่าให้หลวมนะครับ แต่ว่าเราไม่ไม่ควรที่จะพันแน่นเกินไปนะครับ เพราะถ้ามันแน่นเกินไปเนี่ยมันจะ ไล่ไล่ไฟยากนะครับ ก็คือ เอาง่ายๆว่าลวดทุกจุดต้องต้องติดกับแมสนะฮะ อ่า โอเค พอเราพันโอเคแล้วนะครับ ก็ล็อกขั้วบวกนะฮะ แล้วก็เรามันจะมานั่งไล่ ไล่ไฟกันนะให้ลวดทุกเส้นแดงนะครับ อ่า ก็คือพันเสร็จแล้วนะครับ สวยไม่สวยเนี่ยเรามาจัดกันอีกทีนะครับ จัดระยะห่างของลวดนะให้มันเสมอเสมอเท่าๆกันนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ อ่าพอเราจัดลวด เราก็ลองกดไล่ดูนะครับอย่ากดค้างนะค่อยๆกดนะครับ ดูว่าเส้นไหนแดงเส้นไหนไม่แดงนะฮะ มา ก็ไม่อยากจะคุยเลยว่า ไม่ต้องไล่เลยครับพอดีเป๊ะนะครับ ดูช่องว่างระหว่างแมสกับลวดให้ดีนะครับ อย่าให้มันมีช่องว่างนะครับ ไม่งั้นมันแสบคอแน่ครับเวลาเรากดไปนะครับ อ่า คือก็ไม่มีโอกาสได้ไล่ให้ดูนะ เพราะว่ามือค่อนข้างฉมังไปนิดนึงนะฮะ อ่า ก็มีเส้นล่างที่มันจะไม่ค่อยเท่า จัดระยะห่างจากจากเส้นอื่นให้มันพอดีพอดีเท่าๆกันนะฮะ มันก็จะ มันก็จะโอเคเองนะครับ อ่า สำเร็จแล้วครับ นะก็เหลือเติมน้ำยาแล้วก็สูบนะฮะ แค่นี้แหละ คือถ้าเราพันน้ำหนักมือดีๆตั้งแต่แรกครับ เราไม่ต้องมาเสียเวลาไล่อะไรวุ่นวายเลยครับ อ่า สำเร็จเรียบร้อยนะครับ ลองดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากจริงๆ คือน้ำหนักมือพอดีแต่แรกนะครับ ก็คือเราเราจะได้ละ จบแล้วครับ อ่า น้ำยาก็เดินทันเลยฮะ เอียงๆก็พอนะครับ โอเค ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ก็ก็ลองลองถามผมก็ได้นะครับ แต่ถ้าผมทำตามขั้นตอนที่ผมบอกก็น่าจะสำเร็จนะฮะ สวัสดีครับ